สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะหากท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกถ้าท่านเกิดในลัคนาตุลท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีตุลทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างมีข่าวดีๆเกิดขึ้นกับท่านด้านใดบ้างในช่วงนี้คลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะและช่วงนี้ท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างก็จะบอกให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกช่วงนี้นะคะท่านเดินทางบ่อยขึ้นมักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะค่ะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตามีการติดต่อประสานงานกับคนอื่นๆเพิ่มมากขึ้นท่านจะได้เจอหรือว่าได้พูดคุยกับใครบางคนที่ท่านไม่ได้เจอกันมานานอาจจะเป็นการพูดคุยกันผ่านช่องทางโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่านัดเจอกันนะคะการงานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะยุ่งและวุ่นวายพอสมควรค่ะเพราะว่าหน้าที่การทำงานของท่านจะเพิ่มขึ้นมีงานให้ท่านรับผิดชอบเยอะกว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ท่านอยากจะทำอะไรก็จะได้ทำอยากทำงานชิ้นไหนก็จะได้ทำหากอยากเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆท่านก็สามารถทำได้นะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้ทำงานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำค่ะมีดวงได้รับผิดชอบงานของคนอื่นชั่วคราวหรือว่าได้ทำงานแทนคนอื่นชั่วคราวช่วงนี้งานของท่านนะคะค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรยุ่งตลอดเวลาค่ะเพราะว่าท่านจะมีงานเร่งงานแทรกงานด่วนเข้ามาเป็นระยะระยะบางงานต้องมีการจำกัดเวลาในการทำงานรีบเร่งจนแทบไม่มีเวลาพักท่านใดที่ทำงานประจำนะคะช่วงนี้ท่านจะยุ่งพอสมควรค่ะและท่านจะมีความรู้สึกว่าหงุดหงิดอึดอัดใจกับคนรอบข้างพอสมควรช่วงนี้นะคะขอให้ท่านใจเย็นๆและมีสติในการทำงานให้มากๆและช่วงนี้นะคะงานท่านทำได้และทำได้ดีมากด้วยแต่ว่าคนมักจะทำให้งานของท่านนั้นมีปัญหาติดขัดล่าช้า และช่วงนี้ท่านจะโดนนินทาลับหลัง มีคนให้ร้ายป้ายสี ท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำ มีคนพยายามยุยงคนอื่นให้มองท่านในแง่ลบ ขอให้ท่านระมัดระวังศัตรูในที่ทำงานให้มากๆ อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปในช่วงระยะเวลานี้ ช่วงนี้ท่านไหวพริบและไอเดียดี แก้ไขกับปัญหาต่างๆได้เก่ง มีคนดีคอยช่วยเหลือและคอยให้กำลังใจ และหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรในช่วงนี้ ให้ท่านเร่งลงมือทำได้เลยนะคะ อย่ามัวรอแต่จังหวะเวลาค่ะ ให้ท่านเร่งทำได้เลย และให้ท่านตั้งใจทำเพราะว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่ สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จ และสิ่งนั้นจะทำให้ท่านนั้น มีชื่อเสียง คนพูดถึงคนจะชื่นชม ถึงแม้ว่าบางเรื่องอาจจะยังไม่สำเร็จในช่วงครึ่งเดือนแรก แต่จะสำเร็จในช่วงนี้แน่นอนในช่วงเดือนนี้นะคะ ช่วงนี้จะเกิดเหตุการณ์ที่ท่านคาดไม่ถึง และท่านจะแก้ไขได้ทันเวลา ช่วงนี้จะมีข่าวดีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับท่าน การเจรจาต่อรองผลประโยชน์ต่างๆ ก็จะสำเร็จค่ะ ท่านใดที่ทำมาค้าขาย เป็นช่วงที่เหมาะกับการพลิกแพลงการขายทดลองวางสินค้าใหม่ๆจัดโปรโมชั่น หรือหากท่านมีไอเดียใหม่ๆ หากท่านมั่นใจว่าท่านทำแล้ว ยอดขายของท่านนะคะจะเพิ่มขึ้น ให้ท่านทำได้เลยนะคะ เพราะว่าท่านจะมีข่าวดีด้านการขายค่ะ มีโอกาสได้ออเดอร์พิเศษพิเศษ ได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มขึ้น หากท่านตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำ ถ้าท่านไม่เลือกงานมากจนเกินไปท่านจะได้ทำ หรือว่าบางท่านตั้งใจที่จะนำงานประจำไปต่อยอด หรือว่ารับงานพิเศษหลังจากว่างจากงานประจำ ท่านก็จะได้ทำนะคะ ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์งานบริการต่างๆ service รับเหมา ช่วงนี้งานเพิ่มขึ้นค่ะ จะมีลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามาจ้างงาน หรือว่าเข้ามาใช้บริการนะคะ ช่วงนี้ปากมีเสน่ห์นะคะ เหนื่อยมาก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องท่านจะทำสำเร็จค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ท่านจะใช้ความคิดเยอะพอสมควรสำหรับเรื่องเงินเงินทองทอง โดยเฉพาะท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวนะคะ เพราะว่ารายจ่ายของท่านนั้นค่อนข้างที่จะเยอะ โดยเฉพาะรายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้าจะเข้ามาบ่อยพอสมควร และรายจ่ายบางรายจ่ายท่านไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยค่ะ รายจ่ายบางอย่างภายในครอบครัวจะเพิ่มขึ้น ขอบอกให้ท่านรับทราบล่วงหน้าตรงนี้เลยนะคะว่า ถึงแม้ว่ารายจ่ายของท่านนั้นจะเข้ามาเยอะ แต่ท่านจะสามารถบริหารจัดการได้ค่ะ ปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ท่านจะแก้ไขได้ในที่สุด โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะท่านจะได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง ถึงแม้ว่าจะได้ไม่มาก แต่ก็ถือว่าแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างกับท่านได้เลยนะคะ ช่วงนี้การเงิน การเงินของท่านกว่าท่านจะได้มา ท่านจะเหนื่อยก่อนนะคะ จึงจะได้เงินมา บางท่านได้เงินแต่ว่าจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สินกู้ยืมสำเร็จ ยังไงท่านก็มีเงินผ่อนชำระหนี้สินแน่นอนค่ะ หรือท่านจะสามารถแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ในที่สุด แต่ว่าท่านจะเหนื่อยมากๆหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวนะคะ ให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ ช่วงนี้กว่าท่านจะได้อะไรมาไม่ง่ายเลยค่ะ ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องได้แน่นอนก็ตาม จะต้องรอคอยนานกว่าปกติจึงจะได้ เรียกว่าลุ้นแทบไม่อยากทำอะไรกันเลยทีเดียว มาที่ภาระค่าใช้จ่ายของท่านกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคู่ครองและคนรักเพิ่มขึ้น มีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้าบ้านซึ่งทดแทนของเก่าที่ชำรุดพังเสียหายแตกหักไม่สามารถซ่อมแซมได้ จะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง มีดวงได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้ เช่นกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าต่างหูเครื่องสำอาง หากท่านตั้งใจที่จะซื้อสิ่งของให้กับคนที่ท่านรักและเคารพ ท่านก็จะได้ซื้อด้วยนะคะ ท่านอยากไปไหนสุดท้ายแล้วท่านจะได้ไปค่ะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านจะเพิ่มสูงขึ้น ช่วงนี้ขอให้ท่านอดทนนิดนึงนะคะ เหนื่อยหน่อยแต่ท่านจะรอดไปได้ทุกเรื่อง ดาวโคจรผิดปกติค่ะ สิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้น แต่ว่าโดยรวมทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้ พอช่วงครึ่งเดือนหลังท่านจะดีขึ้นกว่าช่วงครึ่งเดือนแรก การเงินยังไงท่านก็มีกินมีใช้นะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะ คนโสดยังอยู่ในช่วงที่โดดเด่น หากท่านเปิดใจก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาท่านได้พูดคุยคลายเหงา โดยเฉพาะบางคนนะคะ มีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ ผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ หรือว่าจะมีคนแนะนำให้อาจจะเป็นเพื่อนแนะนำหรือว่าญาติแนะนำหรือบางครั้งเจอกันโดยบังเอิญนะคะ ส่วนท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ชีวิตคู่อยู่ในช่วงที่ทั้งคู่เข้าใจซึ่งกันและกันเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ มีงอนกันบ้างนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตคู่ค่ะ มาที่ความรักขออภัยค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังเจ็บป่วยเพราะอาหารนะคะ เช่นปวดท้องท้องอืดแน่นท้อง ปวดหัวบ่อยไมเกรนกำเริบ คิดให้น้อยลงนะคะ หาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้าง ดูแลสุขภาพให้เยอะๆนะคะ อย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียวค่ะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้าง ช่วงนี้หากท่านตั้งใจที่จะทำบุญนะคะ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือเช่นช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลค่ะ ข้าขอเอาใจช่วยชาวราศีตุล ให้ท่านหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง วาจาโดดเด่นพูดจาเป็นเงินเป็นทองนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ